สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ อ่า และนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับ ก็ใน Facebook Elastic Shop ได้นะครับ แล้วก็ทาง ไลน์ อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับ อ่า ขอบคุณมากนะครับ ฮะ สวัสดีครับ มี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Samkok tactics M นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงแต้มตอนนี้จะถึงแล้วนะเพื่อนๆ โอ้โห มีตอนตอนแรกคะแนนน้อยมากเลยนะ หลังจากหมีทำคลิปไปคะแนนมันพุ่งขึ้นขนาดนี้เลยเหรอวะ โอ้โห ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ นี่เห็นไหมตอนแรกวันแรกคะแนนยังไม่ถึงแสนห้าเลย หลังจากหมีทำคลิปไปตอนนี้จะล้านหนึ่งแล้วเพื่อนๆเห็นป่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เรามีเวลาอีกหนึ่งวันหกชั่วโมงนะครับ ก็ตีไปอีกหนึ่งวันนั่นแหละ คิดว่าเพื่อนๆคิดว่าน่าจะถึงไหมหนึ่งล้านห้าเนี่ย ตอนนี้น่าจะประมาณเก้าแสนแล้ว ขาดอีกหกแสนเพื่อนๆว่าถึงไหมก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันนะครับ เออเอาง่ายๆเลยนะ ถ้าเกิดสมมุติถึงใช่ปะเท่ากับว่าเราจะได้เต่าแดงแน่นอนอันนึงแล้วใช่ไหมครับ ต่อไปถ้าเกิดสมมุติเพื่อนๆอยากจะหาเต่าแดงสามอันหมีก็เลยขออนุญาตแนะนำไปเลยแล้วกันนะ ถ้าคะแนนมันถึงนะ ก็คือการเติมเงินนี่เองนะครับ โอ้โห วันนี้ต้องเติมเงินสะสมกันหน่อยแล้วนะครับ วิธีการได้ก็คือนี่เลยเติมเงินสะสม เก้าพัน จะได้อันหนึ่งเลือกได้ แล้วก็ หนึ่งพัน หนึ่งหมื่นสองร้อย ได้อีกอันหนึ่ง อันนี้คือหมีทำคลิปคราวที่แล้ว แต่ว่า คราวที่แล้วไม่มั่นใจว่าจะได้ฟรีหรือเปล่าไง แต่แต่อันนี้มันมีโอกาสแล้วอาจจะได้ก็ได้นะ อ่ะต่อไปก็คือการเติมเงินนะครับ ตรงนี้เราสามารถสุ่มจับรางวัลได้ก็เอ่อทั้งหมด สิบหก ครั้งอ่ะ ครั้งสุดท้าย หมื่นห้าพัน บางทีถ้าเกิดอันนี้สมมุติเขาไม่ได้ล็อกนะ เพื่อนๆอาจจะเปิดสักสองประมาณห้าครั้งแล้วได้สองอันก็ได้ แต่ว่าเอาเป็นว่ายาก ถ้าสมมุติถ้าห้าครั้งก็ประมาณห้าร้อย แต่ถึงจะได้ตรงนี้สอง สองอันมันก็ไม่ครบอยู่ดี สรุปก็คืออะไรรู้ป่ะครับ สรุปคือเพื่อนๆก็ต้องเติมเงินครับ ถึง เก้าพัน บาท ถ้าเพื่อนๆคิดว่าจะเอาเต่าแดงในซีซั่นนี้นะ แต่มีเจ้าบอกว่าซีซั่นที่แล้วหมีหมีได้ถูกมาก แล้วเต่าแดงหมีได้แค่ห้าสี่เก้าเอง คือซีซั่นที่แล้วเนี่ยมันจะมีแตกเต่าแดงสามครับ แล้วหมีสุ่มสามอันน่ะ แม่งแม่งไม่ซ้ำเลย แล้วก็ซื้อห้าสี่เก้า แค่นี้ครบเลยของหมีสี่ แต่โดยส่วนตัวเออแพ็คเต่าเต่าแดง <laughs> โคตรแพงเลยอ่ะ week เนี้ยเนาะ อ่ะสรุปนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะได้ week นี้ ถ้าเกิดสมมติคะแนนถึงล้านห้าเราเราได้สุ่มอันนึงใช่ป่ะ เพื่อนๆก็ต้องเติมเงินถึง เก้าพัน แล้วก็ภายใน เก้าพัน เนี่ยเออ เก้าพัน นี่มันสุ่มได้กี่ครั้งวะแป๊บนึงนะครับ เก้าพัน จะสุ่มได้ โอ้โห ประมาณสิบ สิบสามครั้ง ถ้าเกิดเพื่อนๆโชคดี สิบสาม ครั้งเนี่ย เพื่อนๆได้ เออเต่าแดงตรงนี้สองอันใช่ป่ะ แล้วก็เติม เก้าพัน ต่อไปเพื่อนๆต้องทำไงใช่ไหมครับ ก็ให้กดสุ่มไอ้ตัวเนี้ยกับไอ้ตัวที่แจกฟรี ไอ้ตัวที่แจกฟรี เอ้ย ไอ้ตัวที่แจกฟรีมันเลือกนี่หว่าใช่ป่ะ เออ อ๋อ ตัวที่แจกฟรีมันไอ้นี่ครับ มันเอาไปทำได้ นี่ เนี่ยมันเอามาทำตรงนี้ได้ เหมือน เหมือนคราวที่แล้วอะ ถ้ามีจำไม่ผิดนะ เดี๋ยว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  เออ ใส่เต่าสักอันหนึ่งดิ อ้าว ไม่มีเต่า <laughs> กินเต่าไปหมดแล้วเหรอ เออ เนี่ยครับ เงา โอ้ย ไม่ขัดเกลาดิเพื่อน นี่แปลงรูปครับ นี่เห็นไหม เราสามารถที่จะใส่ไอตัวแจกฟรีเนี่ยมาแปลงรูปเป็นอันไหนก็ได้ครับ อ่า เดี๋ยวมีขออนุญาตใส่อันเดิมก่อนนะ ไม่งั้นเดี๋ยวชิบหาย <laughs> คนตีมานี่เราเซียนนี่นอนหมอบคนแรกเลย อ่ะ โดยส่วนตัว ถ้าเกิดทำหมีใช่ไหม ต้องทำไงใช่ไหม สมมุตินะ ถ้าเกิดสมมุติคะแนนถึงล้านห้า เราสุ่มอันนึง เอ้ย ไม่ใช่ มันเลือกได้ อันนั้นมันเลือกได้ มัน มัน มันเลือกแปลงได้จะเป็นอันไหน ให้เพื่อนๆทำยังไงใช่ไหมครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆจะเอาสี่อัน ก็คืออย่างต่ำต้องเติม เก้าพัน จริงๆ ไม่งั้นไม่มีทางเลย แล้วคะแนนต้องถึงล้านห้าได้อีกอันหนึ่งนะครับ โดยการที่เพื่อนๆต้องสุ่มอันนี้ก่อน เพื่อนๆจำไว้เลยนะ จะกด จะทำแพ็คเต่าแดงเนี่ย เพื่อนๆต้องให้ได้สองอันนี้ก่อน คือเพื่อนๆต้องสุ่มในอันนี้ก่อน พอเพื่อนๆกดสุ่มไปเสร็จเนี่ย สมมุติถ้ามันออกฟ้าใช่ไหมครับ เพื่อนๆก็เอาอันนี้ไปเลือกดิน แล้วก็อีกสองอัน อ่ะ ต่อไปอีกอันนึงนะครับ ก็คือเติม เก้าพัน บาท เห็นไหม อันนี้เราสามารถเลือกได้ ตะกี้ เอ่อ สมมุติมันสุ่มได้ฟ้าใช่ป่ะ เพื่อนเลือกดิน อันนี้ก็เอาเลือกเป็นคน แล้วต่อไปก็ไปทำสงบครับ สงบก็ไปเลือกทำตามนี้เลย นี่นี่นี่
งานใหญ่สำคัญ
อันนี้มีสมมุตินะ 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 สมมุตินะ สมมุติมันออกฟ้าใช่ป่ะ เนี่ย มีก็ไปกดทำสงบอีกอันหนึ่งแค่นี้ครับ เสร็จแล้ว เห็นไหม อ่า แล้วหมีก็กดขัดเกลาเลย แล้วก็กดแปลงรูปแค่นี้ครับ เห็นป่ะ แล้วก็เอานี่มาใส่สงบแค่นี้จบแล้ว เห็นป่ะ เราก็จะได้เต่าแดงสี่อันนะครับ แต่อย่างที่บอกคืออย่างต่ำต้อง เก้าพัน บาทนะ โอ้ ราคาแรงมากเลยอะ ราคา <laughs> ราคา เออ ใช้ได้อยู่ <laughs> อ่า นี่จบไปในส่วนเรื่องเต่าแดงนะครับ ก็เอาเป็นว่าขอเอาใจช่วยทุกคนเป็นโกคูกันหน่อยเร็ว ชูมือขึ้นฟ้าครับ ส่งพลังช่วยกันซื้อหน่อย อีกแค่หกแสนแต้มนะครับ เพื่อนๆก็จะได้เต่าแดงสามารถไปแปลงเลือกได้นะครับ อ่า ต่อไปในส่วนตัวละครอย่าง เอ่อ อะไรนะ ลูกตัดกุน เออ ใช่ไหม ลูกตัดกุนนะ อันนี้คนถามมานะครับ เออ ในส่วนลูกตัดกุนนี่ควรเล่นไหมเผานานมานะ แต่ต้องบอกว่าเซฟนอกคนไม่นิยมนะครับ ไม่ค่อยเห็นคนเล่นเลยน้อยมากนะ อันนี้เดี๋ยวมีขออนุญาตบอกทีม บอกทีม โอ้โห พี่เขาหมุนใหญ่เลย โอ้โห นี่มันโลนซ่าท้าสวยเทพนี่หว่า โลนซ่านะ ฮิโรนซ่า ฮิโรนซ่าเราเอาไว้เล่นคู่กับ เอ่อ ฮูหยินจก ฮูหยินจกอุ่นครับ แล้วก็ลูกตัดกุ่นอีกตัวนึงใครวะ มีลืมว่ะ อ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวขออนุญาตแปะอีกทีมให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ที่เขาเล่นกันก็จะเป็นในส่วนซูมาเต็กโชนะ แล้วก็โจจู ซึ่งก็ใช้เวลาเข้าอีกนาน ใช้โจจูซูมาเต็กโช แล้วก็ลกตะกุ่นนะครับ แล้วก็ในส่วน เอ่อ ใครนะ เบ้ง เบ้ง เบ้งเฮก เออ เบ้งเฮก เออ อีกตัวหนึ่งเบ้งเฮกนี่หว่า ใช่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  นี่เพื่อนๆโปรด โจหยิน ลุกตัดกุ่นแล้วก็เบ้งเฮกครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเข้ามาเร็วๆนี้นะ แล้วอีกสองตัวก็ซูมาเต็กโชกับโจจู อ่าแต่เกิดเพื่อนๆจะเอาอีกทัพหนึ่งก็สามวุยเลยครับสามวุยเอ่อแฮหัวเอียนแฮหัวตุ้น แล้วก็กุยแก แล้วเพื่อนๆก็เลือกเอาสองตัวนี้ระหว่างโจหยินลุกตัดกุ่นหรือว่าเบงเฮกแต่คนส่วนใหญ่จะเล่นเอ่อเล่นลุกตัดกุ่นกับเบงเฮกมากกว่าไอ้แล้วแต่เพื่อนๆตัวไหนหกดาวก็ใส่แค่นั้นนะครับเท่านั้นมานะ แล้วก็อีกทีมนึงไอ้แต่ไอ้สองตัวแรกเนี่ยหมีไม่รู้ตัวที่สองใช่เตียนอุยเวอร์ชันสองหรือเปล่าวะลืม แล้วก็ตัวแรก อันนี้ไม่รู้เหมือนกันครับ เพื่อนๆก็ลองเอาไปคิดดูพิจารณาแล้วกัน แต่ส่วนใหญ่สามวี เอ่อคะไอ้สองเผ่าคะสองตัวในเผ่าเนี้ยคนนิยม แล้วก็ในส่วนโจจูกับซูมาเต็กโชคะ แล้วก็ใส่สามตัวนี้แค่นี้ครับ จบเลยที่เขานิยมเล่นกันนะครับ อ่าคลิปนี้หมีก็ไม่มีอะไรครับ ก็อันนี้มาสรุปให้ฟังแล้วกันนะครับ ตะกี้เปิดได้เล่าปีอีกตัวหนึ่งขาดเล่าปีตัวสุดท้ายจะได้หกดาวสักทีโอ้ใช้กันยาวๆนะเล่าปีนะ นี่ขาดเล่าปีตัวสุดท้ายแล้วจะจะสตาร์บัคเบิร์ดทีมคิริโตะครับ โอ้โห จะได้แบบ full power ของจริงเลยนะคราวนี้ อันนี้ขอให้คนเล่นเกม Samkok tactics M ยังมีความสุขนะครับ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันอีกหนึ่งวันจะได้หกแสนหรือเปล่านะสำหรับเออเดี๋ยวมีขออนุญาตพูดก่อน ถ้าเกิดใครไม่รู้จะซื้ออะไรใช่ไหมซื้อตาพยัคฆ์ก่อนเลยหนึ่ง เสร็จแล้วซื้อนี่ต่อครับ สมบัติและอันที่สามใช่ป่ะถ้าเกิดให้ให้ให้หมีเลือกนะ แพ็คอันนี้มันไม่คุ้มจริงๆ แต่ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ที่ยังของไม่ครบก็ซื้อก็ได้ครับ อันนี้ไปอัพ อันนี้ซื้อไปอัพของทองก็ได้อะคิดคิดอย่างนี้แล้วกันเพราะลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วหยกวาสนาก็ถ้าเกิดสมมติวาสนาสิบอะ เออเอาไปอัพที่หนึ่งเพิ่มเยอะอยู่นะ พลังต่อสู้สองสามแสนนะครับ ก็เนี่ยแหละสามอย่างที่ควรซื้อก็ประมาณนี้สำหรับใครที่ยังไม่ซื้อก็สามารถจัดได้นะอีกประมาณหกแสนแต้มนะครับ เอาเป็นว่ามีเอาใจช่วยทุกคนแล้วกันอ่ะแล้วเจอกันนะครับ